สวยเลยเนี่ยค่ะ เอาสีนี้ไปเมื่อกี้นี้เนี่ยค่ะ ยี่ห้อที่รัฐใช้นะคะ
นี่ช่วยกันซื้อ
ของ Maybelline นะคะเนี่ย เพื่อนสาวก็ได้หนึ่งหลอดเนี่ยค่ะ รัฐใช้ของ Maybelline เบอร์นี้นะคะห้าร้อยหกสิบนะคะ แล้วรัฐก็มาเอาเบอร์นี้อีกนะคะ เบอร์สามสิบนะคะ สีชมพูสด
ไปแล้วไปเอาอย่าง
เนี่ยค่ะลองจนมือแดงหมดเลยอะสวยไหมสวยไหมสีไหนสวยสุด นะคะได้แล้วสองหลอด โอเคเดินต่อค่ะ นี่น้ำหอมพวกนี้ฉีดได้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เขาตั้งไว้เนี่ย ตั้งไว้ให้เราลองเนี่ยค่ะ เราอยากจะลองยี่ห้อไหนนะคะ มีมีมีคนหนึ่งนะคะ ผู้ชายนะคะ คนเมืองดอยนี่แหละ เสร็จแล้วทีนี้เขาจะไปทำงานนะคะ เขาก็วิ่งเข้ามาในห้างเลยนะคะ พอวิ่งเข้ามาเสร็จแล้วเขาก็มาฉีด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 เสร็จแล้วเขาก็ออกไปทำงานเลยนะคะ เออ นั่นแหละที่นี่เพราะว่าที่นี่เขาให้ให้ฉีดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเหมือนเขาตั้งไว้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เนี่ยเราฉีดได้หมดนะคะ ฉีดลองดูได้หมดเลยนะคะ เนี่ย ยี่ห้อไหนแล้วแต่นะคะ ฉีดได้หมดนะ นะคะ ฉีดได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ แต่รัฐเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหอม เป็นคนแพ้กลิ่นน้ำหอมนะคะ ถ้าจะใช้ก็ต้องไปปรึกษาเจ้าหน้าที่น้ำหอมนะคะ ให้เขาแนะนำนะคะ เวลาฉีดเราก็จะฉีดใส่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะหยิบแผ่นตรงนี้ไปหนึ่งแผ่น รองนะคะ แล้วก็เราก็ฉีดใส่ นะคะ ที่นี่เยอะกว่านะ ที่นี่เยอะกว่า ดี เอ็ม นะพี่เนาะ เยอะกว่า ดี เอ็ม เดี๋ยวไปดูซิว่าพี่เขาซื้ออะไร นี่ก็เป็นพวกครีมรองพื้นนะคะ ต่างๆนะคะ พี่เขาจะมาถอยอะไรวันนี้
ถอยเนี่ยถอยที่ปัดตา
ถอยมาสคาร่าเหรอ
เออนี่
อ๋อถอยมาสคาร่า
แล้วก็ แล้วก็นี่
แล้วก็แป้ง blusher blusher
นี่อันนี้
เท่าไหร่ blusher ของพี่
ไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวกันมันมีอีกอย่างนึง
นี่ก็พวกมาสโครงมาสคาร่านะคะ
ไหนที่ปัดแก้มแดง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 อย่างนี้
สีทาเล็บก็ สีทาเล็บอันนี้แพงนะ สามยูโรกว่าไม่เอาหรอก จะซื้อของออยหนึ่งก็พอแล้วสีสวย
สีแดงแดง
ไม่ต้องไปซื้อหรอกของแพง อยู่ที่นี่ไม่ต้องซื้อของแพงนะคะ เพราะว่าคาวาริเทศเขาสุดยอดอยู่แล้ว
มันเป็นสีนี่มันไม่มีสีชมพูไอ้ที่เขาอยากได้ที่ปัดแก้มเนี่ย
ชมน้ำหอมไปนะฮะ
รัด ไม่มีสีชมพู
ก็หาดูดีๆ เดี๋ยวก็เจอ
นี่มั้ย นี่มันเป็น
นี่ก็เป็นแผนกน้ำหอม อันนี้ก็แผนกน้ำหอมทั้งหมดเลยนะคะ นะคะ น้ำหอมทั้งหมดเลย แผนกนี้น้ำหอมทั้งหมดเลยนะคะ พาดูของสวยๆงามๆค่ะ เข้ามาในนี้ก็ปวดหัวเลยนะคะรัฐ เพราะเราเป็นคนที่แพ้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยพวกที่เขาตั้งไว้ด้านหน้าเนี่ยค่ะฉีดได้หมดนะคะ เนี่ยสามารถฉีดได้หมดเลยนะคะ นี่เป็นราคานะคะเนี่ย หกสิบเก้ายูโรแปดสิบเจ็ดยูโรหกสิบเอ็ดยูโรนะคะ ราคาของเขา เราชอบรุ่นไหนนะคะ ด้านนี้ก็ เป็น ราคาเบาๆนะคะฝั่งนี้ก็เป็นราคาเบาๆแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ เป็นรูปรองเท้าก็มีนะรูปรองเท้า มีหลากหลายนะคะน้ำหอม นะคะ พาชมค่ะพาชมขวดน้ำหอมนะคะ สวยๆนะคะเนี่ยค่ะรูปต่างๆไม่แพงนะคะเนี่ยขวดละยี่สิบเก้ายูโรเองนะคะ แล้วก็ประมาณห้าสิบมิลนะ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ นี่ก็เป็นของ Max นะคะเป็นของ Max Max รุ่นนี้ก็ใช้ดีนะคะ Max รุ่นนี้ไม่แพงด้วยนะคะ นะคะ จะเป็นขวดกลมๆนะคะเนี่ยเขาให้ลองนะคะเนี่ย เนี่ยเก้า เก้ายูโรกว่า ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นะ แล้วก็มีแม็กแบบนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนโรออนนะคะ โฟเมนของผู้หญิง นี่ขวดแบบนี้สวยจังเลยอะเป็นอะไรนะ น่าใช้อยู่นะ นี่ก็น่าใช้ เพราะให้ลอง นี่ให้ลองนะคะที่เขียนไว้ว่าเทสนะคะให้ลอง นะคะสามารถฉีดลองได้ นะคะที่เขาเขียนไว้ว่าเทสนะเทสนะคะก็ลองได้ ลองได้หมดทุกขวดนะคะที่เขาตั้งไว้เนี่ย นะคะ ของสวยๆงามๆค่ะ ลาไปด้วยน้ำหอมแม็กนะคะของสวยๆงามๆโอเคค่ะ